ณ คลินิกแห่งหนึ่ง ช่วงเวลาก่อนเที่ยง มีผู้ป่วยมารอหมอให้ตรวจประมาณ10 คน หมอหิวข้าวจึงได้กล่าวกับพยาบาลว่า คุณพยาบาลครับ ช่วยบอกคนป่วยหรือคนที่รอผมอยู่ด้านนอกทุกคนให้ถอดเสื้อผ้าแล้วขึ้นเตียงรอผมได้เลย ผมจะได้ทำการตรวจทีละคน ผมหิวข้าวครับ นางพยาบาลก็ได้ทำตาม และก็ผู้ป่วยขึ้นเตียงครบทุกคนแล้ว คุณหมอก็ไล่ตรวจทีละเตียง ผู้ป่วยเตียงที่ 9 จึงคุยกับผู้ป่วยเตียงที่ 10 ว่า หมอป้าเอ้ย กูมาตรวจฟันปวดฟันแทบตาย ทำไมให้กูถอดเสื้อผ้าวะ ผู้ป่วยเตียงที่ 10 จึงกล่าวกับผู้ป่วยเตียงที่ 9 ว่ามึงยังดี มึงยังแค่ปวดฟัน แต่กูนี่ไม่เป็นไรเลย กูมาเก็บค่าไฟคลินิกเฮ้ย